โอเค มาเข้าเรื่องดีกว่า ID ผมหายไปไหนก็คือ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็คือเริ่มจาก ID หลักใช่ไหม ให้ร้านฟาร์มทีเนี้ย ก็ฟาร์มได้ไปสักระยะหนึ่ง ก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่พอมาวันต่อไป โยงมาทาง Roblox <laughs> ประมาณตี 5 เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู ชึบ เกิดอะไรขึ้น ID หลักโดนลบออก น้องก็จะนี่เลย เข้านี้เข้า loop <laughs> ก็จะ loop ไปร้านแล้วก็ Roblox แล้วก็ร้านแล้วก็ Roblox คุยคุยกันไปเรื่อยๆ แล้วทีเนี้ยเหมือน Roblox มันจะยังไงดี พูดไม่ได้ ก็คือแบบร้านว่าดำเนินเรื่องว่าแบบ ร้านจะเอายังไงยังไงก็ตอนนี้เราคุยอยู่นี่ก็เป็นของวันที่ 2 ซึ่งแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็งอกเป็นไคโตะ V2 ก็คือตัวนี้นั่นเอง ส่วนไคโตะตัวเก่าก็ปล่อยตายห่าไป <laughs> เออ นั่นก็มีแค่นี้แหละทุกคน ยังไงก็ขอบคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย